ทำไมผู้ชายถึงกลัวความสัมพันธ์ที่จริงจัง คุณเคยรู้สึกไหมว่าทุกอย่างดูไปได้สวย เขาสนใจคุณ หัวเราะไปกับคุณ มีช่วงเวลาที่ดีด้วยกัน แต่พอเริ่มพูดถึงอนาคตอยู่ๆ เขาก็เริ่มเปลี่ยนไป ความอบอุ่นที่เคยมี กลับกลายเป็นความเย็นชา ทำไมกัน ทำไมผู้ชายบางคนถึงกลัวความสัมพันธ์ที่จริงจัง หรือเขาไม่ได้รักคุณจริง ๆ ความรักหรือภาระที่หนักเกินไป สำหรับบางคน ความรักคือบ้านที่อบอุ่น แต่สำหรับบางคน มันอาจเป็นภาระที่แบกรับไม่ไหว ผู้ชายหลายคนเติบโตมาในสังคมที่สอนให้พวกเขาเป็นผู้นำต้องเป็นคนที่แข็งแกร่ง ต้องดูแล ต้องสร้างอนาคต แต่ถ้าวันหนึ่ง เขารู้สึกว่ายังไม่มีอะไรพร้อมเลยล่ะ เขาจะกล้าพอที่จะเดินเข้าสู่ความสัมพันธ์นั้นไหม เขาเคยรักและเคยเจ็บปวดมาก่อน บางครั้งไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากรัก แต่เพราะเขารู้ว่าความรักมันเจ็บปวดได้มากแค่ไหน เขาเคยทุ่มเท เคยเชื่อมั่น เคยวาดฝันถึงอนาคต และวันหนึ่งทุกอย่างก็พังลงอย่างไม่มีชิ้นดี ความกลัวนี้มันฝังอยู่ลึกๆในใจ และมันทำให้เขากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง อิสรภาพที่หายไปกับความกลัวที่จะสูญเสียตัวตน บางครั้งไม่ใช่เพราะเขาไม่รักคุณ แต่เพราะเขากลัวว่าถ้าเขารักคุณมากเกินไป เขาจะสูญเสียตัวเอง เขากลัวว่าความฝันของเขาจะถูกแทนที่ด้วยคำว่าเราแทนที่จะเป็นฉัน เขากลัวว่าสักวันหนึ่ง เขาจะมองกระจกแล้วไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นใคร สุดท้ายแล้วไม่ว่าผู้ชายจะกลัวความสัมพันธ์เพราะเหตุผลอะไร สิ่งที่สำคัญคือคุณไม่ควรต้องวิ่งไล่ตามใคร หรือขอให้ใครพร้อมเพื่อคุณ เพราะความรักที่แท้จริง คือการพบกันในเวลาที่ถูกต้องของคนที่ถูกต้อง หากวันนี้เขายังไม่พร้อม บางทีคุณอาจต้องเดินต่อไป เพื่อพบใครสักคนที่ไม่ปล่อยให้คุณต้องรอ เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมครับ แชร์ความรู้สึกของคุณในคอมเมนต์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับคอนเทนต์ที่ช่วยให้คุณเข้าใจความรักมากขึ้น พบกันวิดีโอหน้า ขอบคุณครับ